สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐกานต์ค่ะ เป็นกรรมการดำเนินรายการของวันนี้ค่ะ โดยญัตติที่ว่า โสดหรือมีแฟนดีกว่ากันค่ะ ขอเริ่มที่ฝ่ายเสนอเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ การมีแฟนนะคะ ดีกว่าการเป็นโสดอย่างแน่นอนค่ะ เพราะนอกจากเรามีแฟนแล้วนะคะ เรายังมีคู่คิด มีคนคอยดูแลเวลาที่เราเหงาต้องไปไหนมาไหนคนเดียว เวลาทำธุระ อีกทั้งแฟนสามารถเป็นที่ปรึกษาให้เราได้ เป็นคนช่วยตัดสินใจ ช่วยให้เหตุผล เป็นที่ปรึกษารับฟังเมื่อยามเรามีปัญหาค่ะ ถึงแฟนอาจจะช่วยอะไรเราไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่อย่างน้อยๆเราก็ยังมีเขาอยู่ข้างๆ และคอยเป็นกำลังใจให้เราค่ะ และการมีแฟนสามารถเพิ่มสังคมให้เรามากขึ้น อีกด้วยค่ะ ได้พูดคุยกับคนที่แฟนรู้จักนะคะ อีกทั้งยังสามารถทำให้เรามีความมั่นใจตัวเองมากขึ้น และเขาก็สามารถ support ได้ support เราได้ตลอดเวลาและเสมอและสิ่งเหล่านี้นะคะ การที่เขา support เราตลอดเวลา สามารถทำให้เรามีความมั่นใจตัวเองมากขึ้นค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าการมีแฟนนั้นดีกว่าการเป็นโสดอย่างแน่นอนค่ะ ถึงอย่างนี้แล้วนะคะ ดิฉันก็ยังยืนยันคำเดิมเลยนะคะว่า การมีแฟนดีกว่าโสดค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอเชิญฝ่ายค้านเลยนะคะ
แต่ถ้ามองกลับกันนะคะ ก็ถ้าจะเป็นโสดก็จะมีอิสระมากกว่า สามารถทำอะไรได้ด้วยตนเอง ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องกังวลว่าใครจะโกรธ มีเวลาด้วยตัวเองมากขึ้น ไม่ต้องไปแคร์คนอื่นด้วยค่ะ แล้วก็มีเวลาอยู่กับเพื่อน อยู่กับตัวเอง ไม่มีใครมาก้าวก่ายเรื่องส่วนตัว ไม่มีคนมางี่เง่าใส่ ไม่ต้องตัดสินใจแทนใคร ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องอกหักค่ะ แล้วก็ไม่ต้องรักรักเลิกเลิกทุ่มเทกับงาน โฟกัสเรื่องเรียนเรื่องงานมากกว่าค่ะ ไม่ควรไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ต้องฟังคนอื่นบ่น ไม่ต้องโทรจิกจิกหรือว่าแชทให้คนอื่นด้วยค่ะ ไม่ทำตัวงี่เง่าจนน่าเบื่อประมาณนี้ค่ะ ทำตัวน่ารำคาญอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอเชิญฝ่ายเสนอท่านต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ คุณเคยได้ยินคำว่า แฟนคือสิ่งที่มาเติมเต็มให้ชีวิตไม่รู้สึกขาดหายไหมคะ เคยมีคนคนหนึ่งบอกดิฉันว่า แฟนคือสิ่งที่มาเติมเต็มให้สิ่งที่ขาดหายไปจากชีวิตของเขา เขาเข้ามาเป็นความสุขให้ในชีวิตของเรา ในวันหนึ่งที่เราเหนื่อยหรือในวันหนึ่งที่เราท้อ เมื่อเรานึกถึงเขาเราก็รู้สึกชื่นใจขึ้นมา การมีใครให้รักจะทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าในตัวเองมากขึ้น และฝึกความห่วงใย รู้จักเอาใจใส่ผู้อื่นไปในตัว บางคนอาจบอกว่าการอยู่คนเดียวเป็นสิ่งที่ดีกว่า แต่ในบางชั่วครู่ในความคิดของทุกคนต่างก็ต้องมีความเหงา หรืออยากมีใครสักคนมาอยู่เคียงข้าง ที่เป็นได้ทั้งพี่ เพื่อน น้อง และครอบครัว ลองคิดดูเล่นๆนะคะ ถ้าเกิดวันไหนที่เราเจอเรื่องที่ดีหรือไม่ดี จะดีแค่ไหนเมื่อมีใครบางคน อยู่เคียงข้างและรับฟังเรื่องราวของเราในแต่ละวัน ในวันที่เราเศร้าก็มีเขาคอยปลอบใจ ยามที่เราทุกข์ ก็มีเขาคอยอยู่เคียงข้างเรา ยามที่เราไม่คิดว่า ไม่เหลือใครแล้ว แต่พอเราลองมองหันหลังกลับไป เราก็ยังเจอเขาคอยอยู่เป็นกำลังใจให้เรา ยามที่เราเดือดร้อนก็มีเขาคอยปกป้องเราอาจจากอันตรายต่างๆ เป็นคนคอยพึ่งพาในยามยากลำบาก นี่แหละค่ะคือเหตุผลที่ว่าทำไมการมีแฟนถึงดีกว่าการที่เราเป็นโสด
ขอเชิญฝ่ายค้านท่านต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ จากฝ่ายเสนอเมื่อกี้นะคะ ที่ได้พูดมาที่บอกว่าแฟนเข้ามาเติมเต็มไม่ให้เรารู้สึกขาดหาย แฟนคอยเป็นห่วง แฟนคอยตามอยู่ข้างๆ เวลาไม่เหลือใครก็ยังมีแฟน หันหลังกลับมาก็ยังมีแฟน อันนี้มันจริงเหรอคะ ส่วนตัวนะคะคิดว่าการที่เราจะรู้สึกขาดหายอะไรบางอย่างนั้นเป็นความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆเลยค่ะ มันอาจจะเป็นอยู่แค่ในช่วงวัยรุ่น หรือช่วงที่เราโหยหาในเรื่องความรักในสิ่งที่เราไม่เคยมีมาก่อน เราถึงโหยหาในส่วนส่วนนี้ค่ะ คนที่คอยเป็นห่วง คนที่คอยตามอยู่ข้างๆ อยู่ข้างๆเราตลอดเวลา ก็อย่าลืมสิคะว่าเรายังมีครอบครัว ยังมีเพื่อน ที่คอยห่วงตลอดเวลาโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องแบบไปโหยหาต้องแบบว่าทำไมไม่ห่วงเราบ้าง ทำไมต้องไป ทำไมเธอต้องอย่างงู้นอย่างนี้ เราลองมองกลับมาที่ครอบครัวเรา เราไม่เคยจะต้องบอกเขาเลยว่าทำไมไม่ต้องเป็นห่วงหรืออย่างงู้นอย่างนี้ ครอบครัวเป็นห่วงเราตลอดเวลาค่ะ ส่วนเวลาที่ว่า เวลาสนุก เวลาที่เราขาดหายเรายังมีเพื่อน เพื่อนคอยพาเราสนุกได้ตลอดเวลาค่ะ จึงไม่จำเป็นที่เราจะต้องมีแฟน โสดดีกว่าค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็ทั้งสองฝ่ายพูดด้วยเหตุผลที่ดีทั้งคู่ค่ะ แต่ทั้งทั้งสองฝ่ายพูดเกินเวลาทั้งสองทีมเลยค่ะ ก็เป็นว่าเราให้เป็นเสมอกันค่ะ แต่ข้อที่คิดว่าเหมือนกัน เหมือนกันเลยก็คือต่อให้จะมีแฟนหรือว่าโสดก็คือเราก็รักตัวเองเหมือนกัน เราสามารถมีความสุขได้ไม่ว่าจะในรูปแบบมีแฟนหรือว่าโสด เราก็คือสามารถมีแฟนได้ทั้งสองแบบ มันไม่เกี่ยวว่าจะโสดหรือจะมีแฟน เราก็รักตัวเองได้ตลอดค่ะ แล้วก็มีคนที่รักเราเหมือนเดิม ไม่ว่าเราจะโสดหรือมีแฟนก็คือ เราก็สามารถรักตัวเองแล้วก็มีความสุขกับชีวิตได้ค่ะ ก็ขอจบการโต้วาทีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ